ชูวิทย์คะ วันนี้เห็นว่าทางคุณเศรษฐาได้มอบหมายให้ทนายความมา ยื่นฟ้องคุณชูวิทย์อีกคดีหนึ่งวันนี้เตรียมพร้อมยังไงบ้างคะ
ขนลุก นี่อยู่ข้างๆผมนี่ทนายกระดูกเหล็กนะ แล้วผมก็มี21คดีแล้วจะมีอีกคดีหนึ่งเนี่ย มันทำเพื่อชาติบ้านเมือง คุณเศรษฐากำลังเป็นบุคคลสาธารณะ เสนอตัวเองมาเป็น นายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคน ดังนั้นการวิพากษ์วิจารณ์ด้วยใจเป็นธรรม คุณเศรษฐา เป็นนายทุน เมื่อเป็นนายทุนใช้รถไฟความเร็วสูงสายยิ่งลักษณ์โดดเข้ามาในพรรคเพื่อไทย ไม่ได้ไต่เต้า แต่ไต่อะไรไม่รู้ ดังนั้นเมื่อสิ่งที่คุณเศรษฐา เป็น กำลังจะขึ้นกำลังการมีการโหวตกำลังนำเสนอ คุณสมบัติของคุณเศรษฐานั้น ก็เป็นสิทธิที่ประชาชนอย่างผมจะวิพากษ์วิจารณ์ เพราะเขาบอกว่าในมาตรา 160 คนที่เป็นนายกจะต้องมีความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์ อันนี้ผมก็ต้องถามเดี๋ยวต่อไปต้องถาม ทนายอนันตชัยว่า ไอ้ความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์เนี่ย มันหมายถึงคุณสมบัติใช่ไหม มันพูดถึงในอดีตหรือเปล่า หรือ พูดถึงปัจจุบันอนาคต เพราะคุณสมบัติเนี่ยของผู้ที่จะเป็นนายกเป็นรัฐมนตรีเช่นไม่เคยติดคุกติดตารางไม่เคยต้องคดีล้วนแต่เป็นคุณสมบัติในอดีต ดังนั้นก่อนที่คุณเศรษฐาจะมาเป็นนายกก็จะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ เมื่อมีพฤติการซ่อนเร้น มีพฤติการน่าสงสัยไม่ใช่จู่ๆผมไปบอกคุณเศรษฐาไปมีพฤติกรรมโน้นพฤติกรรมนี้ไม่ใช่ครับ พฤติกรรมของคุณเศรษฐามาจากการวางแผนร่วมกระทำการร่วมมือสนับสนุน เป็นผู้ซื้อและมีผู้ขายเป็นคู่สัญญากันในการหลบเลี่ยงภาษี ดังนั้นประเด็นนี้คุณเศรษฐาจะฟ้องผม ผมก็ยังคุยกับพี่เปียกเฮ้ยเฮ้ย พี่ ฟ้องกลับมันเลยดีไหม เพราะว่านี่เป็นการกลั่นแกล้งให้ผมปิดปาก และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเดียวนะ ไม่ใช่ episode เดียว เดี๋ยวอาทิตย์นี้ก็จะเปิด episode 2ดังนั้นสิ่งที่ผมพูดนั้นน่ะถ้ามีใจเป็นธรรมคุณเศรษฐาจะต้องชี้แจง คุณเศรษฐาสามารถบอกได้คุณเศรษฐาจะขึ้นเป็นนายกผมซื่อสัตย์ผมสุจริตผมไม่เคยมีพฤติการแต่คุณเศรษฐาเงียบและ เอาวิธีการ มาฟ้องเพื่อปิดปากผมนั้นมันกระทำไม่ได้ เพราะผมยึดถือว่าคุณเศรษฐาเป็นนายกกำลังจะเป็นนายกกำลังจะโหวตนายกนี่สวเนี่ย เดี๋ยวก็จะต้องไป ยื่นสว เพื่อจะได้มีหลักฐาน เรียกผมไปให้การเอาพยานหลักฐานไปชี้แจงเพราะสวจะต้องไปโหวตนายก ข้อมูลผมก็ต้องไปให้พรรค ก้าวไกล และบ่ายโมงวันนี้ผมก็จะต้องเดินทางไปปปช. ทีนี้คุณก็จะรู้ความจริงหลักฐานสำคัญอันเป็นที่ประจักษ์ อันเป็นที่ประจักษ์เลยครับไอ้ที่พูดมาเนี่ย บางคนไม่รู้เรื่อง ผมนี่บอกก่อนนะครับผมเป็นนักบัญชีผมจบธรรมศาสตร์ปี 2525 ดังนั้นเพื่อนผมบางคนก็เป็นถึง ผู้ใหญ่ ในวงการเงินในวงการ สรรพากรเป็นผู้ตรวจสอบภาษีเป็นผู้ตรวจสอบบัญชี ผมมีคำตอบให้ง่ายๆบ่ายโมงเพราะเขาบอกผมอย่าพูดเยอะบางคนยังไม่ได้มา ก็เดี๋ยวจะไปสรุปให้คุณฟังเพราะพวกคุณเนี่ยล้วนเกี่ยวข้อง คุณรู้เรื่องภาษีเหรอ คุณรู้เรื่องการตรวจสอบภาษีไหม คุณรู้เรื่องบัญชีไหม ดังนั้นเรื่องนี้ ต้องใช้ผู้รู้ ส่วนทนายเนี่ยบางคนที่ออกมาตอบโต้ผมนู่นนี่นั่นก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะ จริยธรรมนั้น ผมเรียนให้ทราบนะ เอาแค่ว่าเป็นสส ยังไม่ได้เป็นนายกเนี่ย พี่เปียก เสียบบัตรแทนกันเนี่ยติดคุกเลยนะ ทั้งที่มันเป็นแค่จริยธรรมเนี่ยเสียบบัตรแทนกันฝากเสียบหน่อยอ่ะฉันไปต่างประเทศ ศาลลงติดคุกนะครับ ดังนั้นคนที่เป็นนายกเนี่ย จะต้อง 100% เลยนะ ไม่ใช่ 50-50 เพราะคำว่าจริยธรรมนั้นน่ะมันเป็นเส้นบางๆระหว่างเล่ห์เหลี่ยมของนายทุน กับความซื่อสัตย์ของนายกรัฐมนตรี
คุณชูวิทย์คะคือตอนนี้เนี่ยเหมือนเท่าที่เราดูเนี่ยก็จะมีนักกฎหมาย ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องที่ดินอสังหาริมทรัพย์ออกมาแสดงความคิดเห็นหลากหลายเนาะแล้วก็บอกว่า
ก็นี่ไง
สิ่งที่คุณเศรษฐาทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่กฎหมายเขาระบุไว้ว่าสามารถเลี่ยงได้เปรียบเหมือนว่าเวลาเราซื้อประกันเราก็เลี่ยงไม่ให้จ่ายภาษีอันนี้คือน้ำหนักของคุณชูวิทย์ มัน balance กันยังไงกับความคิดเห็นของพวกนี้คะ
ไม่ใช่เลยครับ คุณต้องเข้าใจคำว่าวางแผนภาษี กับการโกงภาษี
ของคุณเศรษฐานี่เป็น เป็นโกงหรือว่าเป็นวางแผนค่ะ
คือ ผมจะเรียนให้ทราบว่าอย่างที่คุณพูดเนี่ยเรื่องการประกันมีค่าใช้จ่ายมีลูกมีเมียมีพ่อแม่แก่ชราเอามาลดภาษี ไอ้นี่มันวางแผนภาษี แต่การวางแผนว่าเฮ้ยกูจะไม่จ่ายภาษีนี้500 ล้าน นะ มาตกลงกัน นะถ้าตกลงกันเนี่ยไอ้500 ล้านเนี่ยไม่ต้องจ่าย จะมีอะไรตอบแทนกัน หรือ คุณเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่เป็นอันดับหนึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญซื้อที่ดินมาไม่รู้กี่แปลงคนขายมาบอกว่าเอ๊ะ ขอเปลี่ยนวิธีการหน่อยนะ ขอเปลี่ยนเป็นวิธีการโอนทีละวันทีละวัน วันละคนวันละคนเพื่อหลีกเลี่ยงคณะบุคคลจะได้ไม่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา 35% แล้วคนซื้อในฐานะบริษัทแสนสิริบริษัทแสนสิริเป็นใคร ซื้อที่ดินกี่แปลงมีความเชี่ยวชาญเรื่องกฎหมายไหม โอเคเห็นว่าไม่เสียหายนะไม่เห็นเสียหายกับตัวเองก็ไปร่วมมือด้วย การไปร่วมมือด้วยก็ต้องเข้าใจว่า คุณต้องมีธรรมาภิบาลคุณไม่ใช่ชาวบ้าน บริษัทคุณเป็นบริษัทในมหาชน คุณนอกจากกฎหมายคุณยังมีจริยธรรมคุณมีธรรมาภิบาลคุณโฆษณาโลกรักโลกโฆษณารักเด็ก แต่คุณไปร่วมมือตบมือ คู่ซื้อคู่ขายเป็นคู่สัญญากันนะครับตามกฎหมายทำนิติกรรมคนเดียวไม่ได้นะครับ ผู้ชายเดินขึ้นอำเภอบอกจะจดทะเบียนสมรส เอฟบีเปียกขึ้นไปคนเดียวนี่มันทำได้ไหม มันก็ต้องมีผู้หญิง ดังนั้นคู่สามีภรรยาจึงถือเป็นบุคคลเป็นนิติกรรมในการไปร่วมมือกันผู้ซื้อผู้ขายก็ไปร่วมมือกันอีก แล้วผมยังไม่รู้เลยว่าตรงไหนที่ไม่เกี่ยวข้องส่วนไอ้ข้อมูลที่คุณพูดอะ เดี๋ยวไปดูที่ปปช. ยื่นปปช.เพราะปปช.นั้น รับในหน้าที่ของเจ้าพนักงานที่ดิน เป็นตัวการเป็นเจ้าพนักงานผู้ซื้อผู้ขายเป็นผู้ร่วมกันสนับสนุนให้เกิดการกระทำความผิดโดยการแบ่งหน้าที่กันทำครับ
คุณชูวิทย์ก็ยังยืนยันว่ามันเป็นการเลี่ยงที่ไม่ถูกกฎหมาย
โอ้โห ถ้าคุณเห็นว่าอย่างนี้ถูกกฎหมายเนี่ยคุณต้องไปประกาศ ให้ประชาชนคนไทยทราบครับว่าวิธีการแบบนี้คือกฎของเศรษฐา เลี่ยงไปเลยเพราะเขาบอกว่า12วันเนี่ยโอนวันเดียวกันโฉนดแปลงเดียวกัน12คนโอนวันเดียวกันนะ12คนโอนวันเดียวกันเขาบอกว่าเป็นคณะบุคคลเราก็ไม่ต้องไปโอนวันเดียวกันเราก็แบ่งการโอนจันทร์ถึงศุกร์วันละคนวันละคนวันละคน ไอ้นี่มันศรีธนญชัย มันชัดๆอยู่แล้วว่าคุณว่าวางแผนอะไรกันคุณโอนวันคนที่หนึ่งกอไก่วันจันทร์ขอไข่ วันอังคาร วันพุธคอควาย วันพฤหัสงองูเสร็จจบวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หยุดวันจันทร์คุณมาโอนใหม่ ผมถามว่าในโฉนดใบเดียวกันเนี่ยมีผู้ถือกรรมสิทธิ์12คนเนี่ยคุณแบ่งการโอนอย่างเงี้ย และคุณบอกว่าไอ้นี่แหละครับมันถูกกฎหมาย ไอ้นี่แหละครับคือการวางแผนภาษีวางแผนภาษี ปะโถอปุโถเอ้ย ถ้าคุณมีสมองหลบเลี่ยงอย่างนี้แล้วเนี่ย แล้วคุณจะเป็นนายกรัฐมนตรีผมกลัวตายอ่ะ
ทนายอนันต์ชัยแล้วในฐานะที่เป็นนักกฎหมายมองว่ามันเป็นการ
แล้ววัน
คือ
เลี่ยงโดยถูกเลี่ยงโดยที่กฎหมายเขาเปิดช่องทางแล้วก็มีการระบุไว้หรือว่าจงใจเลี่ยงโดยผิดกฎหมาย
เอา ปกติผมไม่ค่อยชอบยุ่งการเมืองแต่ก็เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะฮะเอาหลักก่อน หลักมันมีอยู่ว่าการกระทำความผิดเนี่ยในคดีอาญาเนี่ย มันต้องมีเจตนา ถูกไหมครับ เจตนาเนี่ยมันเล็งเห็นผลได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยกับนักการเมืองผู้หนึ่งเนี่ย แล้วมีการถูกตรวจสอบโดยคุณชูวิทย์เนี่ยนะครับ ท่านก็มีสิทธิ์ตรวจสอบ ถามใจพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนทั้งประเทศได้ว่าที่ดินเนี่ยเวลาเราจะไปซื้อใครเนี่ย ถ้ามีผู้ถือกรรมสิทธิ์หลายคน เราก็ต้องคุยให้มันจบทุกคน ถูกต้องไหมครับ แล้วหลักก็มีอยู่ว่าเมื่อคุยจบแล้วก็ต้องถึงการโอน พอโอนเสร็จนี่ก็คือวิธีการโอน พอคุยจบปั๊บ โอนยังไง โอนยังไงนะทุกคนรู้อยู่แล้วว่า ก็ต้องขาย แต่วิธีการโอนเนี่ยที่ทำให้ภาษีลดน้อยถอยลงเนี่ย มันก็มีช่องของมันอยู่นะครับซึ่งผมก็ยังไม่ได้กล่าวพาดพิงท่านนะครับแต่ผมอยากจะบอกว่าการซื้อขายที่ดิน มีการเจรจาตกลงกันรู้อยู่แล้วว่าต้องโอนครบทุกคน แต่วิธีการโอนเนี่ยเพื่อจะให้จ่ายภาษีน้อยลงนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับที่เราจะต้องมาดูเจตนา กรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะมาถามผมนี่ตอนนี้ยังตอบไม่ได้นะฮะแต่ว่า ทุกคนรู้แล้วครับว่าเจตนาเป็นยังไง
วันที่ไปที่สรรพากรนะคะ ทางสรรพากรมีการชี้แจงมายังไงบ้าง
ไอ้อย่างนี้ดีไหม เดี๋ยวคุณไปดูหลักฐานผม คุณคิดเหรือว่าไอ้วิธีการแบบนี้ แสนสิริทำเป็นครั้งแรกนายเศรษฐาทำเป็นครั้งแรกประเทศไทยไม่เคยทำมาก่อน
น่าจะมี
เขาเคยทำมาแล้วมีกรณีตัวอย่างมีการหารือ มีสรรพากรมีกรมที่ดินหารือกันผมก็จะเอาจดหมายมาให้คุณดูหนักไปกว่านั้นคุณบอกว่าไอ้ข้อหารือเนี่ยมันหารือแล้วก็สั่งกันมันไม่ใช่กฎหมาย มันไม่มีการตัดสินขอโทษทีนะครับ ศาลอาญาคดีชำนัญเขาเรียกคดีชำนัญพิเศษ ก็คือคดีภาษีอากรนี่แหละครับตัดสินแล้วนะครับ ดังนั้น
แสดงว่าเรื่องของคุณเศรษฐาที่ไปยื่นสรรพากรเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยคุณชูวิทย์ได้คำตอบจากสรรพากรมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ผมเนี่ยเป็นคนชอบขุด ผมเป็นนักแฉ ผมก็จะขุดหลุมพรางไว้ก่อนละครับและรอให้คุณเดินตกลงมา เสร็จแล้วผมถึงจะเอาหลักฐานที่ เอามาแสดงให้คุณดูว่าไอ้ที่คุณพูดเนี่ยไอ้พวกผู้รู้กฎหมายทั้งหลายไอ้พวกที่ เป็นผู้สนับสนุนทั้งหลายที่มาวิพากษ์วิจารณ์เขาเป็นการวางแผนภาษีเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ ขอโทษนะครับไอ้การทำแบบนี้เนี่ย เขาตัดสินกันมาแล้ว ว่าทำไม่ได้ว่าผิด แต่ เลขคดีอะไร ตัดสินว่ายังไง เอาไว้บ่ายโมง
สรรพากรให้คำตอบเคสกรณีของคุณเศรษฐามาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
โอ้โหชัด ไม่ใช่คุณจะอะไรไวขนาดนั้นผมบอกว่าในคดีแบบนี้เนี่ย
ให้มาแล้ว แต่มีตัวอย่าง
คล้ายคลึงกัน
แต่มีตัวอย่าง
เขาตัดสินมาแล้ว ทั้งเป็นคำ จากหนังสือจากสรรพากรจากกรมที่ดินเขาห้ามทำ
กรณีตัวอย่างนี่คือใกล้เคียงกับการกระทำของแสนสิริเลยใช่ไหมคะ
โอ้โห ชัดแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
และโทษ
เพราะว่าคุณคิดเหรอว่าไอ้วิธีการแบบเนี้ย ที่ดินในประเทศไทยไม่ไอ้คนเป็นเจ้าของที่ดินเป็นนายทุนไม่เคยคิดทำ
ขออนุญาตอีกนิดนึงค่ะแล้วโทษของบริษัทที่สรรพากรเขาเคยฟันดาบไปเนี่ยเขามีโทษยังไงบ้างคะ
ก็มีโทษสิครับ ตามกฎหมาย โทษตั้งแต่7 เดือนขึ้นไปต่อ1กรรม12 วันก็12 กรรมผมไม่ได้บอกว่าคดีนี้นะแต่ตัวอย่างนะครับและยังบอกไว้ด้วยว่าผู้ซื้อและผู้ขาย ร่วมทำสัมพันธ์นิติกรรมอำพรางด้วยกัน ก็ต้องรับโทษเหมือนกันครับขอบคุณครับ
เท่าที่คุณชูวิทย์ไปดูมานี่มีบริษัทใหญ่ๆบ้างไหมคะ
ที่บอกว่า แสนสิริ ไม่ได้ทำครั้งแรกทำมาหลายครั้ง
ไม่ใช่อ๋อใช่ใช่ใช่
มีหลักฐานหรือมีอะไรยังไงพอจะบอกได้ไหมว่าทำมาขนาดไหนแล้วยังไง
เรื่องอะไร
เรื่องซื้อขายที่ดินที่ใช้ในการปกปิดอำพรางอย่างเงี้ยครับหลีกเลี่ยงภาษี
เอานั่นเป็นตอนต่อไปไง
มีแน่
นั่นเป็นตอนต่อไปซึ่งคุณต้องไล่ดูอ่ะไอ้คนใส่สูทเนี่ย เวลามันจะปล้นเนี่ย มันไม่ได้ชักปืนนะ มันใช้กฎหมายเว้นวรรค กฎหมายเว้นวรรค ก็หมายความว่าถ้าเจตนาอย่างที่ท่านอนันตชัยพูดเนี่ย ก็คือสุจริตใจ ผมใช้กฎหมายคนไปมา แต่ถ้าคุณใช้กฎหมายเว้นวรรคเป็นศรีธนญชัยแล้ว500 กว่าล้าน คุณไม่ได้ใช่ไม่ลดลงนะ
ขึ้นหรือยัง
คุณไม่จ่ายแม้แต่บาทเดียวอะ ไอ้500 กว่าล้านที่คุณต้องจ่ายคุณไม่ได้จ่ายแม้แต่บาทเดียวดังนั้นไอ้การที่พวกคุณเนี่ยเสียภาษี
มีคดีอะไรมั้ง
คุณเสียภาษีเงินได้ คุณต้องไปเสียภาษีคุณต้องไปหัก ถ้ามีลูกเล็กถ้ามีแม่แก่ชราคุณต้องคอยดู ถามว่าอย่างนี้เนี่ยคุณทำถูกต้องไง แต่คนที่ทำผิดอ่ะ500 ล้านไม่จ่ายแม้แต่บาทเดียวแล้วเชิดหน้าชูตาบอกว่าผมไม่รู้เรื่อง เฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องของผม ผมถามคุณนะอย่างเงี้ย
ศาลเรียกแล้ว
เหมาะสมเป็นนายกไหม
ศาลเรียกแล้วครับ
โอเค
คุณชูวิทย์คะจนถึง